ตัวแทนจากพมจค่ะน้องโก้น้องผู้ชายเดียวแต่ก่อนเรามีสี่สาวตอนนี้น้องอีกคนย้ายไปที่บ้านแคนทองก็เลยกลายเป็นหนุ่มหล่อมา อันนี้ต่อ
จงค่ะ ก็เป็นทีม
อันนี้ส่งที่ไหนคะ
เข้ามาเป็นทีมของกลุ่มปฐมวัยในเรื่องของการพิจารณาข้อมูล
อ๋อ 54/214/3/6
ในรอบนี้ค่ะ ก็เป็นทีมงานทั้งหมดอยู่ด้วยกัน3คนค่ะ
สาวสาวสาวค่ะ
สน.เมนะคะ
สาวน้องเมย์
ท่านรองจำได้หรือยัง
ค่ะ
น้องใหม่เอาน้องใหม่
เรียนท่านรองศึกษาธิการจังหวัดทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ พี่น้องที่ร่วมขับเคลื่อนทุกท่านค่ะ แนะนำอีกครั้งนะคะ รัตปวีบรรยงศิวกุลค่ะ ชื่อเล่น
นี่ไงมาแล้ว
ชื่อหญิงค่ะ
มาขยับมาขยับมานี่โก้ขยับไป
ก็ปีนี้ก็จะร่วมขับเคลื่อนปฐมวัยกับสน.หนาค่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้
แต่ว่าหนูจะ
เก้าอี้มา
ดูในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายค่ะ ที่เป็นของในส่วนศึกษาธิการจังหวัดเราค่ะ
ทันเวลา
มักดีครับนักพัฒนาสังคม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นครับ
แต่ภาคใต้แน่ๆไม่อะน้องเรือ
ทำหน้าที่ครับ ดูแลเรื่อง สถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนครับที่พม.ดูแล เป็นนายทะเบียน
เสียง
สวัสดีค่ะ วลีธารัตน์ขันธศาสตร์ค่ะชื่อปุ๋มนะคะอยู่เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่สสจ สาธารณสุขจังหวัดค่ะดูเรื่องของมิติด้านสุขภาพของเด็กปฐมวัยตั้งแต่
อบจ
เริ่มปฏิว่าเราจะสุ่มตามสังกัดแล้วก็สุ่มเป็นเมืองกึ่งเมืองแล้วก็ชนบทค่ะแล้วก็สังกัดเอกชนสพท
เออ
แล้วก็สังกัดอะไรนะคะของท้องถิ่น
ท้องถิ่น
คราวนี้จะสุ่มแบบนี้มาทุกๆ5ปีเริ่มแรกเราทำที่ปี54 59แล้วก็รอยต่อระหว่าง64กับ65ซึ่งเดิมทีอะค่ะเราได้ IQ อยู่ที่95 93แล้วก็ล่าสุดได้99ก็ถือว่าเรามีพัฒนาการในเชิงที่ดีขึ้นดังนั้น process ในการทำงานทั้งหมดอะค่ะเราก็เลยอยากดูว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยเริ่มตั้งแต่การเตรียมของที่จะตั้งครรภ์การปฏิสนธิการดูแลในช่วงของการตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอดแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในโรงเรียนที่สังกัดของเองแล้วก็สังกัดของเอกชนแล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นด้วยค่ะดังนั้นขบวนการทั้งหมดนะคะไม่ใช่สาธารณสุขคนเดียวที่จะทำให้ IQ ผ่านหรือไม่ผ่านก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราก็เลยเป็นองค์คาพยพทั้งหมดที่จะต้องมาพัฒนาเด็กเพื่อปลายทางให้
ค่ะนำเรียนท่านรองว่า3คนเนี่ยหญิงเมนาเนี่ยอยู่ในชุดอยู่ในยุทธศาสตร์ซึ่งทำงานเรื่องของบูรณาการทั้งหมดเรื่องความเหลื่อมล้ำแล้วก็เรื่องปฐมวัยเชิงบูรณาการจากงบอบจ. เดี๋ยวอันนี้คือ3คนแล้วปีนี้ก็จะได้น้องจิน นี้ก็จะเก่งเรื่องไอทีก็ต้องเอามาช่วยในเรื่องของข้อมูลนะคะ ค่ะอันนี้อ่ะแนะนำก่อนเพิ่งมา
ภักดีครับนักพัฒนาสังคมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นครับ
มีแต่ภาคใต้ไม่ได้
ทำหน้าที่ครับ
ไม่มา
ดูแลเรื่อง
น้องเรือ
สถานะเด็กเอกชนครับที่พม.ดูแล เป็นนายทะเบียนครับ
เสียง
เฟสที่3เนี่ยค่ะก็ยังเป็นกลุ่มเป้าหมายปฐมวัยเด็กเสี่ยงหลุดและก็เด็กนอกระบบ3กลุ่มที่เราพัฒนาของกสศตอนนี้ปีของคุณเจริญรักษ์เนี่ยค่ะได้3.5 ล้านมาพัฒนากลไกค่ะ2ปีที่ผ่านมาเราเน้นช่วยเหลือเด็กมุ่งเป้าหาเด็กได้ช่วยเหลืออย่างยั่งยืนจนเกิดโมเดล 4331 พอปี3ของกสศเขาจะเน้นในเรื่องของการพัฒนากลไก ของจังหวัดทำยังไงถ้าเกิดว่ากสศไม่ให้ทุนแล้วเนี่ยทำยังไงจังหวัดจะสามารถอยู่ได้โดยในเรื่องของกลไกในการช่วยเหลือเด็กยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะฉะนั้นเฟส 3จึงเน้นไปที่การพัฒนากลไกซึ่งตัวนี้ค่ะวันที่
พี่ จะดู ตรง สพ มัน
24 พฤศจิกายนนี้คุณเจริญรักษ์จะ
32362 อยู่ใน
จัดตั้งสมัชชาการศึกษาด้านความเหลื่อมล้ำ
217ปปท อืม
ทั้งจังหวัดเพราะฉะนั้นติ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเราคือเด็กปฐมวัย
แสดงว่าหนึ่ง อปทอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง ที่
จะต้องมีสมัชชาด้านนี้เพื่อที่จะเป็นนโยบายเชิงสาธารณะ
อืม แล้วพี่แขกจะเอาไหม
แบ่งเป็นห้อง
หรือว่า
กับเด็กเสี่ยงหลุดจึงเป็นที่มาวันนี้ว่า
อ๋อ พี่จะเอามาเอาตรงไหนมากรอก
เรียนเชิญทางน้องกิ่งกสศอาจารย์ก้อยกับอาจารย์ปิ่น
อาจารย์ทำไมยังไม่ออกตัว
ซึ่งเป็นทีมส่งยิ้มเนี่ยค่ะคอย support พวกเราข้างหลังเนี่ย
เราดาวน์โหลด
ทำยังไงเราจะได้ข้อมูลเด็กปฐมวัยทั้งจังหวัดในวันนี้ทุกภาคส่วนทั้งร่างกายทั้งเนี่ยค่ะสังคมร่างกายก็จะเป็นคุณหมอบุ๋ม
อันนี้ยังไม่เห็นออกหรือว่ามันยังไม่มี ข้อมูลยังไม่มาหรือเปล่า
สังคมก็จะเป็นน้องโก้ท้องถิ่นกับเราก็จะเป็นเรื่องของการจัด
หรือไม่ต้องไป
ไปดาวน์โหลดใหม่
ประสบการณ์กับเด็กเพราะฉะนั้นเราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วค่ะขอขึ้นนิดนึงเราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วว่าใครจะ
ต้องไปดาวน์โหลดใหม่ หรือจะเป็น25
ไปหาข้อมูลอะไรแล้วมา support กันเพื่อที่จะให้ทันให้อาจารย์ปิ่นใช้ข้อมูลเป็นคนเขียนอาจารย์ปิ่นจะเป็นคนเขียนให้เราสังเคราะห์แต่เราจะเป็นคนสังเคราะห์ในภาพฟังก์ชันของตัวเองให้อาจารย์ปิ่นก่อนแล้วอาจารย์ปิ่นจะเป็นคนสังเคราะห์ภาพรวมกับ น้องกิ่งกับทีมวิชาการซึ่งกสศก็มีทีมวิชาการช่วยเขียนนี่ค่ะเราแบ่งกัน
ต้องไปอันใหม่เข้าใหม่
เราเห็นเส้นทางที่จะไปสู่สภาการศึกษาเพราะว่าทางเรารับสภาการศึกษาแต่อีตัวสมัชชาเป็นติ่งหนึ่งเป็นตัว แขนงย่อยของสภาของเราซึ่งศึกษาเราเป็นเจ้าภาพใหญ่อันนี้เราก็ยังไม่เคยทำเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็นวันที่ 24 เราจะมองภาพออกเลยว่าการที่จะก่อตั้งสภาการศึกษาของเราทุกภาคส่วนเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากตรงไหนอันนี้คือเป็นข้อดีของเรานะคะอันนี้ก็ต้องนำเรียนว่าสถานภาพของเรา4กระทรวงหลักเนี่ยค่ะอันนี้เป็น4เสาเทเวศก่อนเหนียวแน่นมาตั้งแต่ปี 62 คนทำงาน อาจจะเปลี่ยนบ้างแต่โก้เขาก็อยู่กับเราตลอดนะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยยังไม่ต้องมีหนังสือท่านรองเมื่อวานหนังสือเพิ่งออกท่านรองก็เพิ่งเซ็นแต่เราโทรกันหาก่อนคือของเราโทรกันว่างไหมยังไงอันนี้คือการทำงานที่ถือว่ายังใช้ความสัมพันธ์พี่น้องอันนี้ถามว่ามันมองว่ามันใช้ได้ดีกับทุกจะเป็นจำนวนเด็กทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของสุขภาวะแล้วก็เรื่องของการข้อ4ไหม ในเรื่องของว่าสถานการณ์ปัญหาในแต่ละมิติเนี่ยใครรับผิดชอบ อย่างเรื่องของการบริหารจัดการก็จะเป็น3เสาหลัก สทจ สทจ และพมจ ส่วนเรื่องของการจัดประสบการณ์เรียนรู้ก็ยังเป็นเราอยู่ ก็คือสทจ สสจ แล้วก็พมจ สทจ สำนักงานท้องถิ่นจังหวัด
สสจห้องศึกษา ส่วนสีหลอดอ่ะ ตอนนี้ย้ายสถานศึกษากลับไปเรียนที่กับแม่ที่ยโสธร
อ๋อที่ยโสธร
ค่ะแต่ว่าก็สภาพอะไรก็โอเค อันนี้ประสานกับคุณโมดมา อันนี้แจ้งข่าวล่าสุดน้องโก้ด้วย
ครับ
ค่ะ ตอนนี้วันนี้ก็เลยจะไปเยี่ยมน้องแชมป์น้องโตที่กำลังจะจบการศึกษา แล้วเหมือนว่าจะมีที่เรียนแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ร่วมกันระหว่างพื้นที่เนี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบว่า อาจจะเป็นแบบโรงเรียนที่เป็นต้นแบบเนี้ยค่ะมีการทำงานร่วมกันหลายส่วนเพราะสุดท้ายเนี่ยค่ะงานตรงเนี้ย ABE มันก็จะไปเชื่อมกับงานโครงการอื่นๆของกสศอย่างเช่นครูรักถิ่นหรือ TSQP อะค่ะเพื่อที่แบบตอบโจทย์ทั้งในระบบและนอกระบบเพื่อช่วยเด็กอะค่ะเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมกันไปอะไรเงี้ยแต่ว่า อาจจะ brief ท่านเท่านี้ก่อนเลยค่ะเพราะเดี๋ยวว่า จะเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอันนี้คือ brief ในส่วนงาน ADE ก่อนนะคะแต่สุดท้ายพอมันจะไปเชื่อมมันไปเชื่อมแบบ ทางแบบโครงการหรือของสำนักครูเนี่ยซึ่งท่านอาจจะคุ้นเคยเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวพอมีการแบบ connect กันอะไรเงี้ยก็จะเห็นเป็นแบบ ภาพรวมกว้างขึ้นว่าจริงๆกสศเนี่ยค่ะทำงานตั้งแต่แบบ ล่างสุดเลยค่ะหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กเด็กเล็กปฐมวัยก่อนไปเรียนจนไปถึง25 ปีเลยอะค่ะทำทุกช่วงวัยในระบบนอกระบบ แล้วก็เยาวชนเด็กเล็กเลยค่ะ ทำในทุกมิติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำอะค่ะก็ถ้าโอกาสหน้าก็อาจจะเรียนเชิญท่านไปร่วมแบบ ในงานใช่แลกเปลี่ยนหรืองานอื่นๆของสำนักหรือของกสศต่อไปอะค่ะ
ความเป็นการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่นั้นเนี่ยทางกสศก็มองว่าไม่มีใครรู้สภาพปัญหาดีที่สุดเท่ากับพื้นที่ค่ะก็เลยคิดว่าต้องให้พื้นที่เนี่ยมีส่วนในการจัดการของตัวเอง แต่ว่าเวลาที่เราจัดการกับปัญหาแล้วเนี่ยเราพบว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการศึกษาอย่างเดียว มันอาจจะต้องไปกับหลายเรื่องในหลายมิติหลายหน่วยงานที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าการที่เด็กหนึ่งคนจะหลุดจากระบบการศึกษา มันต้องผ่านอะไรหลายอย่างครอบครัวสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าที่เด็กจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นก็เลย ทำให้เกิดการทำงานเชิงบูรณาการขึ้นในเรื่องของ area based education ค่ะก็
หัวหน้าโครงการหัวหน้าทีมเราอยู่ที่สถาบันวิจัยประชากรและสังคมท่านอาจารย์ปิยวัฒน์นะคะแล้วก็จะมีอาจารย์ภูมิภาคเนี่ยที่อยู่ทั้ง 12 จังหวัดคอยเป็นทีมวิชาการสนับสนุนร่วมกับทีมวิชาการ
เป็นของมขเหรอครับทีมตรงนี้
ของมหิดลค่ะเป็นของมหิดลแต่ว่าก็จะมีอาจารย์ใน ทุกๆจังหวัดนะคะก็เราก็จะมีเครือข่ายอาจารย์ภูมิภาคมีทั้งที่ขอนแก่นมหาลัยขอนแก่นแล้วก็จะมีที่ ภาคกลางก็จะมีที่ม.เกษตรกำแพงแสนนะคะมีที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลค่ะจากกรมหัวหน้าเนี่ยก็มีค่ะแล้วก็มีที่ม.พะเยาเราก็จะมีครบทั้งอาจารย์ภูมิภาคทั้ง12จังหวัดค่ะแล้วก็คอยให้การสนับสนุนในทุกๆจังหวัดค่ะเรื่อง
ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันผิดไปตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเด็กปฐมวัยเราวิเคราะห์ข้อมูลกัน แล้วมีทั้งส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยตั้งแต่เขาเรียก กองทุนเสมอภาคเนาะทั้งท้องถิ่นทั้งมหาลัย ทั้ง ICT ทั้งสาธารณสุข ทั้งศึกษานิเทศ ทั้งพมจ.จังหวัด ครบส่วนที่มันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มาคุยมาพูดมาหาข้อมูลมาวิเคราะห์กัน แล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ เพราะว่าจังหวัดขอนแก่นที่ตามที่น้อง ได้เรียนเมื่อสักครู่นี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องเลยใช่ไหมซึ่งจะไปต่อยอดที่ว่าเรามีโอกาสเวทีต่างๆนะ ก็ขอชื่นชมยินดีกับพวกเรา ถือว่าเป็นงานการศึกษางานบุญงานมนุษย์เป็นทรัพยากรที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มที่เด็กปฐมวัยได้ถูกต้อง เมื่อมีข้อมูลพื้นฐานที่ถูกต้อง เราแก้ปัญหาทำโปรเจกต์โครงการแก้ถูกต้องมันก็น่าจะเป็นงานบุญนะพวกเราถือว่าเป็นคนมีบุญนะแล้วพวกเราที่ฟังมาอันนี้คือหัวใจอะไรนะชื่อว่าอะไร
ทีมส่งยิ้ม
ยิ้มส่งยิ้มคือเรามากันด้วยหัวใจ ฝ่ายนี้ก็ดูตั้งแต่ตั้งครรภ์อะไรก็ว่าไปแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องท้องถิ่นก็เหมือนกัน ก็ต้องขอชื่นชมนะ
แปลกใจมาก นะครับในการมาอยู่ศึกษาธิการจังหวัด3 วัน 4 วัน
ท่านมา3 วัน
โอ้ค่ะ
ใช่ใช่มาพร้อมกันเลย คือในความคิดในมุมมองไอ้ศึกษาธิการจังหวัดทำอะไรได้ นะครับ แต่ก็ที่เลือกมาขอนแก่นก็ฟังจากพี่น้องก็บอกเขาบอกว่าขอนแก่นเราทำงานมีผลงานขึ้นให้ดูแล้ว คือถ้าเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ เราก็น่าจะไปจังหวัดที่ทำงานแล้วมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ นะครับก็เลยเลือกมานะครับพอมาถึงจริงๆแล้วโดยเฉพาะในกลุ่มศึกษานิเทศนะครับ ครับการทำงาน หลายรูปแบบมากเยอะมากแล้วก็ครับเพราะนั้นพอมาเห็นแล้วรู้สึกชื่นชมมากนะครับว่า ยิ่งมาดูวันนี้ครับเรื่องปฐมวัยเหมือนที่ท่านพี่พูดไปติดกระดุมเม็ดแรกถ้าเป็นผม ถ้ามันผิดมันก็ผิดมาตลอดอะไรเงี้ยถ้าเป็นผมสมัยผมเรียนผมก็จะจำนะ กว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสร็จแล้วอะไรเงี้ย นะครับเพราะว่า หรือถ้าย้อนลงไปนิดนึงถ้าฟังคุณหมอพูดอะไรพูดก็บอกว่าไอเซลล์สมองที่มันเจริญมากที่สุดก็ช่วงตั้งแต่ในครรภ์นะเนาะตั้งแต่ครรภ์จนถึง3 ขวบโดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็เป็นจุดที่แบบมันมาถูกทางมันมาถูกจุดที่ถ้าเราจะพัฒนามนุษย์ นะครับ ที่ถูกต้องที่สุดก็ต้องเป็นวัยนี้แหละอะไรเงี้ยนะครับเราก็เห็น
เป็นตัว แขนงย่อยของสภาของเราซึ่งศึกษาเราเป็นเจ้าภาพใหญ่อันนี้เราก็ยังไม่เคยทำเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็นวันที่ 24 เราจะมองภาพออกเลยว่าการที่จะก่อตั้งสภาการศึกษาของเราทุกภาคส่วนเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากตรงไหนอันนี้คือเป็นข้อดีของเรานะคะอันนี้ก็ต้องนำเรียนว่าสถานภาพของเรา4กระทรวงหลักเนี่ยค่ะอันนี้เป็น4เสาเทเวศก่อนเหนียวแน่นมาตั้งแต่ปี 62 คนทำงาน อาจจะเปลี่ยนบ้างแต่โก้เขาก็อยู่กับเราตลอดนะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยยังไม่ต้องมีหนังสือท่านรองเมื่อวานหนังสือเพิ่งออกท่านรองก็เพิ่งเซ็นแต่เราโทรมาหาก่อนคือของเราโทรกันว่างไหมยังไงอันนี้คือการทำงานที่ถือว่ายังใช้ความสัมพันธ์พี่น้องอันนี้นะว่ามันมองว่ามันใช้ได้ดีกับทุกสถานการณ์ และสสจเราไม่เคยรู้หรอกค่ะว่างานเขาคืออะไร ฟังก์ชันเขาคืออะไรบูรณาการเหมือนที่ท่านว่านะคะนะคิดถึงคำแรกเลยบูรณาการก่อนบูรณาการแต่พอเราทำแต่ปี 62 มันเจอกันนะคะเราสามารถไปนิเทศท้องถิ่นได้เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีคำสั่งมาประกาศมาหาเราให้เราไปช่วยนิเทศสพด เราสามารถไปดูโครงการของสาธารณสุขรู้เลยค่ะว่าตอนนี้สาธารณสุขทำอะไรเพราะเรามานั่งคุยกันแบบนี้ค่ะสาธารณสุขขอข้อมูลเราเราขอข้อมูลสาธารณสุขพมจ.นี่ประจำเลยค่ะถ้ามีเด็กที่มีปัญหาวิกฤตเราจะโทรหาพมจ.ก่อนท่านวันนั้นหนาไปหาท่านพมจ.ท่านมาใหม่ผู้หญิง ท่านบอกว่ายินดีถ้ามีเคสไหนที่วิกฤตหรือเคสไหนที่ด่วน ให้โทรบอกได้เลยเขาท่านจะเอาเข้าฐาน TPMAP ของเราเพราะว่าท่านทำเรื่อง TPMAP ของจังหวัดเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นการทำงานจุดแรกเริ่มต้นจากปฐมวัยแต่งานมันจะส่งต่อไปถึงเด็กเยาวชนซึ่งเป็นความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงปีนี้ค่ะ 4331 KK Model คือเกิดจากที่เราทำงานปฐมวัยก่อนแล้วมันเชื่อมไปถึงเด็กที่มีความภาวะวิกฤตทางการศึกษา ก็ยังทำงานสี่กระทรวงเหมือนกันร่วมกัน ก็ซึ่งบอยทาวเป็นหนึ่งในเด็กภาวะวิกฤตที่ต้องลงช่วงบ่ายเนี่ยค่ะเป็นเด็กเคสของเรานะคะอันนี้ ก็ต้องขอบคุณทางทีมส่งยิ้มทางมหาลัยซึ่งท่านเก่งในเรื่องของงานวิจัย อาจารย์นิสาพรน้องกิ่งเนี่ยค่ะเขาจะมองเกินเราเราเป็นคนทำปฏิบัติแต่อะไรที่มันขาดเขาจะเติมเราอันนี้คือทำงานด้วยหัวใจเราก็ต้องเราโชคดีขอนแก่นโชคดีค่ะที่เรามีผู้บริหารท่านรองท่านก็ support เต็มที่พยายามเรียนนี่ค่ะก็คือความโชคดีของเราคงจะสนุกค่ะ
แผนนี้
อนาคตนี่คงสนุกแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุข